สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglifebox และเว็บไซต์ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือมูลค่าเพียงแค่ 3,590 บาทกับมือถือรุ่นนี้ครับ Wiko Power U30 ซึ่งวางขายไปตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับ มาดูกันว่ามือถือตัวนี้กับราคาเพียงแค่นี้ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงจากรุ่น U20 ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้น หลายจุดอยู่เหมือนกัน จะคุ้มค่าแค่ไหน รับชมกันได้เลยครับ เอาละครับเรามาแกะกล่องสุด eco ของ Wiko Power U30 กันดีกว่านะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ราคาเป็นมิตรมากนะครับ ก็สิ่งแรกนะครับก็จะมาพบกับตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนั้นก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นผิวที่สวยงามนะครับ แล้วก็ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีคำว่า Let's Power Up นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของประวัติของ Wiko นะครับ เล็กน้อยโดย Wiko ตอนนี้ก็อายุครบ 10 ปีพอดีนะครับ สิ่งต่อมานะครับคือที่ชาร์จนะครับ ก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็การมาของ Wiko รุ่นนี้จะมาพร้อมกับนี่ครับ USB Type C นะครับ ก็จะให้สาย Type C มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไปถึงหูฟังก็จะมีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอะไรต่อ คู่มือและเข็มจิ้มซิมครับ ก็ยังคงมีมาให้นะครับ พร้อมเป็นภาษาไทยนี่เป็นแบบนี้นะครับ วัสดุดูอีโคดีนะครับ แล้วก็ยังมี 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือสิ่งแรกนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เคสนะครับ เคสนั้นเป็นแบบไหน เป็นแบบ jelly case หรือเคสใสนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ภาพรวมก็ถือว่าอุปกรณ์นั้นครบโดยไม่ต้องไปตามหาอะไรให้วุ่นวายนะครับ ก็มีดังนี้นะครับสำหรับมือถือ Wiko Power U30 ครับ เริ่มต้นกับดีไซน์กันก่อนนะครับ Wiko Power U30 ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ HD นะครับ หรือ 1640 x 720 นั่นเอง แล้วก็จะมีกล้องหน้าอยู่ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งกล้องหน้าก็จะมีความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเองครับ controller อยู่ข้างล่างนะครับ ยังเป็นแบบปุ่มกดธรรมดาไม่มีรูปแบบอื่นนะครับ ส่วนการแสดงผล YouTube เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ รอบตัวเครื่องยังเป็นโพลีคาร์บอเนตหมดนะครับ แล้วก็แบ่งระหว่างด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังอย่างชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งช่องใส่ซิมการ์ดจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ นั่นหมายความว่า จะเป็น1 Micro SD นะครับ แต่ว่าจะเป็น2 Nano SIM นั่นหมายความว่าซิมการ์ดทั้งหมดเป็น3 tray นะครับ ตอนแรกบอก Hybrid Slot ก็ขออภัยด้วยครับ มันเป็น 3 ช่องเลยไม่ต้องแย่งกันนะครับ อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งขวามือ อันนี้จะมีปุ่มนะครับ ทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกันครับ ได้แก่ปุ่มแรกนะครับเป็น Google Assistant อันนี้จะเป็นปุ่มสลับเรียกใช้งานด้วยระบบเสียงของ Google นะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ปุ่มที่3เนี่ยเป็นปุ่ม power capture หน้าจอ 2 ปุ่มนี้นะครับ หรือว่าใช้วิธีการปัดลงก็ได้นะครับ ด้านบนจะมีช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีลำโพงตัวเครื่องขนาดใหญ่ USB Type C แล้วก็ เป็นไมโครโฟนนะครับ ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มือถือระดับไม่เกิน 4,000 บาทที่ให้ USB Type C ในการชาร์จไฟนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นออกแบบได้หรูมากนะครับ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีลวดลาย เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ มีกล้องอยู่ด้านบนนี้ ระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ ตัว บอกว่าเป็นมือถือที่ มีรหัสอะไร แล้วก็ผ่านมาตรฐานอะไรนะครับ ภาพรวมก็คือยังสามารถที่จับถนัดมืออยู่นะครับ แม้ว่าจะมีตัวเครื่องขนาดใหญ่ แต่เนื่องจากว่าวัสดุของมันค่อนข้างจะลื่นนะครับ เขาก็เลยออกแบบให้มีเคสมา ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะใส่เคสเอาไว้ก็จะดีครับ ฟีเจอร์ต่างๆของ Wiko Power U30 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามือถือตัวนี้มาพร้อมกับ Android 11 แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ Notification เนี่ยก็ยังมีการบอกข้อมูลที่ครบนะครับ แล้วก็มีระบบ One Clean ก็คือ Clean ข้อมูล สามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับ เป็นแบบวิดีโอ แล้วก็มีโหมดของการเล่นเกมด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ดึงค่าต่างๆเพิ่มขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน มี Focus Mode ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่เล่นเกมเยอะก็ลองเปิดโหมดนี้ดู แล้วก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานพิเศษนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนต่างๆก็ยังคงเป็นแบบ ปกติทั่วไปเหมือนมือถือ Wiko นะครับ เช่นสนับสนุน อันนี้ก็จะเป็น บอกว่ามีคือคู่มือนะครับคำถามที่ถามบ่อยครับอีเมลแล้วก็คำแนะนำต่างๆ มี FM Radio มาให้เครื่องคิดเลข แล้วก็รวมไปถึง โปรแกรมของ Google นะครับ เช่นไฟล์นะครับ คือเราสามารถที่จะดูข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยผ่านจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมี Sample Mode นะครับ ซึ่งผมไม่ขอเข้าไปดูแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่าปกติของมือถือตัวนี้นะครับ ก็จะมี WIKO Feature นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าเป็นการใช้งานมือเดียวแถบนำทางนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนลักษณะปุ่มนั่นเอง แล้วก็จะมี การจัดการหน้าจอมีติ่งนะครับ ก็คือเราสามารถเปิดปิดติ่งได้จากตรงนี้ แล้วก็จะมี การ capture 3 หน้าจอนะครับ 3 นิ้ว ขออภัยครับ 3 นิ้วแบบนี้ แล้วก็มีระบบสแกนใบหน้านะครับ โหมดเกม โหมดใช้ง่าย โหมด Smart นะครับ Smart ก็คือจะเป็น เข้าแอปพลิเคชันจัดการตัวเครื่องนั่นเองครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแหละ แล้วก็การตั้งค่าที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบปกติ เราสามารถที่จะใช้งานกับ Android Auto ผ่านจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้บลูทูธก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเสียบสาย USB ก็ได้นะครับ แล้วก็รองรับคำสั่ง OK Google นะครับ มี Nearby Share แล้วก็มี ระบบจัดการความจำนะครับ ความจำของตัวนี้คือ 64 กิก แล้วก็ RAM 4 กิกนะครับ และเนี่ยครับก็คือทั้งหมดของ Wiko Power U30 อ้อลืมบอกไปเห็นหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ยังสามารถที่จะทำ multitasking ได้นะครับ ก็คือกด Recent กดแยกหน้าจอ แล้วก็หาอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ มาวางได้เลย เช่นไฟล์นะครับ เป็นต้นแบบนี้ ถ้าจะไม่เอาแล้วนะครับ ก็คือผลักลงข้างล่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ครบเครื่องกันครับ สำหรับกล้องหลังของ Wiko Power U30 นะครับ ก็จะให้ VGA มา 1 ตัวนะครับ คาดว่าเอามาใช้ในการเพิ่มการเก็บแสงนะครับ 2 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ depth นะครับ แล้วก็ 13 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์หลักทำงานกับระบบ AI พร้อมกับ LED flash 1ดวง แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลมาให้เช่นเดียวกันครับ สำหรับลูกเล่นของกล้องนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นเมนูทั้งหมด 5 เมนูนะครับ ได้แก่ Time Lapse นะครับ เราสามารถที่จะกดแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับ รองรับการถ่ายความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080 นะครับ แล้วก็มีโหมดแบบเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ภาพนิ่งก็จะมี AI นะครับ ปรับเรื่องของ ภาพ แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆให้เลือกนะครับ ส่วนโหมดนี้จะเป็นโหมดการเบลอละลายหลัง แล้วก็จะเป็นโหมด Beauty อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะใส่ นอกจากความ Beauty ข้างบนนะครับ เราสามารถที่จะใส่พวกแอนิเมชันต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการซูมดีกว่า สำหรับในเรื่องของการซูมนะครับ Wiko Power U30 นะครับ สามารถรองรับการซูมได้ถึง 4 เท่านะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ยังมี โหมดของวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่เรารองรับการซูมได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นตัวของ Time Lapse เนี่ย มันก็จะมีคูณตั้งแต่ 5 จนถึง 300 นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายรู้สึกว่าจะไม่มี slow motion นะครับ ส่วนการละลายหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เราสามารถ กดเข้าไปแล้วก็ละลายหลังได้ทันที แล้วก็ยังมีโหมด Beauty ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยสาธิตในกล้องหน้าอีกทีหนึ่งครับ สำหรับเรื่องลูกเล่นของกล้องหน้านะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนไซส์ของภาพได้เช่นเดียวกัน ซูมได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดแบบพวกภาพเคลื่อนไหวต่างๆ สามารถได้ มีวิดีโอนะครับเป็น Full HD นะครับ แล้วก็ลูกเล่นเด่นก็คืออันนี้ครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ทั้ง Beauty แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยสามารถที่กำหนดได้หมดเลยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วมือถือรุ่นนี้มีภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างภาพกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของคุณภาพในการถ่ายภาพด้วย WIKO Power U30 นะครับ สีสันออกมาถือว่าทำได้ดีแล้วก็สดใสนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดละลายหลังมาให้ ลูกเล่นของมันนั้นก็สามารถที่จะถ่ายภาพปกติ แล้วก็สามารถซูมเข้าไปใกล้ๆได้ระดับ 4 เท่านะครับ แล้วก็ยังมีการละลายหลังมาให้แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นวัตถุที่อยู่ข้างหน้าชัดเจนมาก การเก็บรายละเอียดถือว่าดีในภาพกลางวันและกลางคืนนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ส่วนกล้องหน้านะครับที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่มีจุดเด่นทั้งการถ่ายภาพกลางคืน การถ่ายภาพกลางวัน แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็วิดีโอนั้นก็จะมีลูกเล่นสำหรับการถ่ายภาพทั้ง Time Lapse กลางวัน และภาพกลางคืนนั่นเองครับ โดยตัวนี้ยังไม่มีระบบ EIS มาให้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณถือดีๆ และนิ่งๆเนี่ยก็ได้ภาพที่ดีใช้ได้เลยครับ ส่วนระบบไมค์นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
We spend some time forever. We never feel that anymore.
ทดสอบในการถ่ายวิดีโอครับ อันนี้ถ่ายโดย WIKO Power U30 นะครับ ก็อยู่นอกสถานที่ ตอนนี้กำลังใช้กินข้าวอยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า มันไม่มีละลายหลังมาให้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่สีสันที่ได้นั้นถือว่าตรงค่อนข้างมากครับ อันนี้เป็นวิดีโอแสงน้อยนะครับของ Wiko Power U30 นะครับ แสงออกมาก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าข้างหลังนี้เป็นป้ายไฟมันก็จะให้แสงสว่างที่เยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ยมือถือตัวนี้ก็ยังเก็บรายละเอียดของสภาพแสง น้อยได้ดี แต่ว่าต้องมีไฟช่วยนะครับ ถึงจะให้คุณภาพที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ WIKO Power U30 ก็ทำได้อยู่ที่ 115,530 คะแนนสำหรับ AnTuTu นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Geekbench 5 นะครับทำได้ที่ ส่วน Geekbench นะครับ ก็ทำได้ที่ 166 แบบ Single Core แล้วก็ 877 สำหรับ Multi Core นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคู่แข่งมากสักเท่าไหร่ สำหรับสเปคของมือถือตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง MediaTek Helio G35 นะครับ แล้วก็ Power VR GE 8320 มีแรมมาให้4 กิกความจำในตัว 64 กิก เพิ่มความจำผ่าน micro SD ได้ รองรับ Wi-Fi 802.11 BGN นะครับ แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 ถือว่าค่อนข้างที่จะมาครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไฟด้วย USB Type C นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองวัดประสิทธิภาพกับการทดลองเล่นเกม Asphalt 9 Legends ดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินทรัพยากรของตัวเครื่องแบบระดับ mid range เยอะนิดหนึ่งนะครับ รวมถึง Entry Level เนี่ย แต่มันก็ยังสามารถที่จะตอบสนองในการเล่นได้ดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของ performance ของ CPU ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ ยังคงมีความดีงามในเรื่องนี้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเอามาเล่นเกมก็ถือว่ายังตอบสนองได้ดี ตามราคาของเครื่องนะครับ ก็ไม่ได้แพ้กับคู่แข่งอะไรมากมายนักนะครับ สำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับมือถือตัวนี้ก็รองรับนะครับเป็น Wi-Fi นะครับ แล้วก็ 4G สามารถเชื่อมต่อ GPS แล้วก็ ตัวของ Bluetooth นะครับ การจับสัญญาณ GPS ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าถ้ามีพื้นที่ที่มันมีจุดลักษณะที่บอกว่า ประมาณว่ามีคลื่นเยอะนิดหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้มันปั่นป่วนได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าภาพรวมออกมาก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ปล่อย tethering ได้ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพของเครือข่ายที่ดีและมีประสิทธิภาพ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ มีการเคลมว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 4 วันนะครับ และแน่นอนว่ามันก็จะมีระบบ AI นะครับ คอยจัดการทำให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานนะครับ แล้วก็จะมีโหมดปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับ และรวมไปถึงการตั้งค่าของแอปพลิเคชัน แล้วก็ยังมีบอกว่าการใช้งานของแบตเตอรี่นั้นเป็นอย่างไร เป็นแบบกราฟแบบนี้นะครับ ก็ผมได้ทดลองการใช้งานแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะอึดและก็ดีใช้ได้ครับ ส่วนโปรแกรม PC Mark นะครับ เราทำได้อยู่ที่ 16 ชั่วโมง 33 นาที ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับมือถือตัวนี้นั่นเองครับ และข่าวดีนะครับ มือถือตัวนี้ก็คือมันจะชาร์จไฟด้วย USB Type C ได้นะครับ ก็เท่ากับว่ามันสามารถที่จะจ่ายไฟได้กำลังที่สูงขึ้น แล้วก็ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจนมาก ดังนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ของมันก็แทบจะหมดห่วงในเรื่องของการชาร์จไฟไปได้มากพอสมควรครับ เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ WIKO Power U30 มือถือราคาเพียงแค่ 3,599 บาท ที่ขายบน Lazada เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ กับจุดเด่นก็คือทางกล้องหลัง 3 ตัว มี USB Type C สำหรับชาร์จไฟแล้วก็เชื่อมต่อข้อมูลรองรับกับ Android Auto เพราะมันเป็น Android 11 แล้วนั่นเองครับ กับราคาเพียงแค่นี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรเลย อาจจะมีจุดที่อาจจะต้องปรับปรุงนั่นก็คือเรื่องของ CPU ที่ผมว่ายังแรงน้อยไปนิดหนึ่ง ถ้าสมมติปรับให้มันเป็นรุ่นที่มีศักยภาพมากกว่านี้ก็น่าจะดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าปรับมากกว่านี้ราคามันก็จะสูง ถือว่าตัวนี้มันก็ตอบโจทย์กับคนที่มีงบประมาณไม่เกิน 4,000 บาทได้อย่างดี แล้วก็สามารถที่ซื้อออนไลน์ได้ โดยที่ไม่ต้องไปพบปะ พบเจอกับคนได้อย่างง่ายดายครับบน Lazada เท่านั้น ส่วนช่องทางอื่นๆนั้นอาจจะต้องรอไปก่อนนะว่า Wiko เขาจะวางขายที่ใดบ้างครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Wiko ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อมือถือรุ่นนี้มาให้เราได้ทดลองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ ติดตามบทความรีวิวตัวจริงได้ใน itcoolgang.com แล้วก็พูดคุยผ่าน facebook.com/biglifebox ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ครั้งหน้า จะมีคลิปอะไรอีก อย่าลืมกด subscribe ช่อง แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ